ป้าน้อยจ้า วันนี้ป้าน้อยมาสวนนะจ้าป้าน้อยมาถ่ายสวนให้ดูนะนี่เห็นไหมเนี่ย ป้าน้อยมาถ่ายสวนให้ดูสวนที่เยอรมันสวนแอปเปิ้ล ป้าน้อยปลูกผักชีปลูกพริกปลูกถั่วฝักยาว ปลูกผักคะน้า ปลูกแตงปลูกหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าผักมันยังไม่ขึ้น แต่ขึ้นเบี้ยผักคะน้าหน่อยหนึ่งอันนี้ก็เป็นดอกแอปเปิลต้นแอปเปิลดอกแอปเปิลต้นแอปเปิลเนาะอืม ป้าน้อยก็ถ่ายได้แค่นี้แหละจ้ะ จ้ะป้าน้อยถ่ายให้ดูแค่นี้นะเนาะอันนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ในสวนและนี่ก็คนไทยพวกเพื่อนๆคนไทยมานั่งเล่นกันวันนี้วันนี้อากาศดีอากาศที่เยอรมนีสิบแปดองศาทำกัน อันนี้ถ่ายได้แล้ว
เขาทำหน้าบ้านแล้วก็ไม่ทำแม่มันหรอก
เดี๋ยวเราก็ไปทำกันก็ได้
ไม่ใช่วันนี้
เวลาเหลือตั้งเยอะพี่เอ้ย
อืมเพิ่งจะเพิ่งจะ
เดี๋ยวร้อนๆหนูก็มา ให้มันแดดมันดีกันนิดหน่อยหนูอะ
มันเพิ่งจะเออนั่นอยู่เนาะ
ก็กลับมาจากสวนเนาะ หิวไม่รู้จะทำอะไรกิน ป้าน้อยก็เลยมาแกงแกงไก่แกงเผ็ดไก่แกงกะทินึกอยากกิน แกงแล้วก็เดี๋ยวป้าน้อยจะต้มขนมจีนอืมเดี๋ยวป้าน้อยจะต้มขนมจีนเนาะ อันนี้ใบกะเพราเนาะเนี่ยใบกะเพราแดงตากแห้งอืมเอามาจากเมืองไทยเนาะ อืมที่นี่สดมันมันเอาแต่กะเพราใหญ่ๆมาขายมันไม่หอม นี่ป้าน้อยเอามาจากเมืองไทยเนี่ยเป็นกะเพราแดงนะจ๊ะ ตากแห้งแล้วก็เอามาแช่น้ำก่อนเนาะเวลาแกงไม่ไม่มีหัวละพาเนาะป้าน้อยจะใช้ใบกะเพราแทนอันนี้ก็คือมะเขือ จ้ะมะเขือ ก็มีจะเสียมั่งไม่เสียมั่งเนาะเออป้าน้อยนึกอยากกินนึกอยากกินเออ แกงเผ็ด แกงเขียวหวานแต่ป้าน้อยไม่มีพริกแกงเขียวหวานไงมีแต่พริกแกงเผ็ด ป้าน้อยแล้วก็เลยจะแกงไก่เหลือไก่อยู่หน่อยนึงก็จะแกงพอได้กินเนาะถ้าเดี๋ยวป้าน้อยก็จะต้มขนมจีนสักหน่อยนึง เนี่ยอันนี้ขนมจีน ขนมจีนแห้ง ขนมจีนแห้งนะนี่ นี่ ขนมจีนแห้งป้าน้อยจะต้ม จะต้มสักหน่อยนึง นึกอยากอืม ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะกลับจากสวนมาก็หิว อันนี้ก็เสียงติ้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 งนะไม่ใช่อะไรนะ หัวป้าน้อยเขาก็เสียแล้วเนาะเขาก็แบบเหงาอยู่แต่ในบ้าน ก็ซื้อกีตาร์มานั่งดีดอืมคนแก่เนาะหัดดีดไปอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวป้าน้อยกินเสร็จอะไรเสร็จนู่นแหละ อืมแล้วก็จะออกไปเดินออกกำลังกายเพราะว่าเส้นสายมันจะได้ได้ยืดไง ถ้าเรากินเสร็จแล้วมานั่งมานอนเงี้ยมันไม่นั่นหรอกอืม ป้าน้อยก็เสียบหม้อข้าวแล้ว แต่ไม่นึกอยากกินข้าวนึกอยากกินขนมจีน ก็เลยแกงเนี่ยป้าน้อยก็แกงเอาเจาะหนึ่ง <laughs> แกงเอาเจาะหนึ่งจ้ะ นี่เดี๋ยวป้าน้อยก็ จะส่งรูปที่ป้าน้อย เนี่ย ถ่ายวิดีโอเนี่ยเนาะ ส่งไปให้หลานไอ้กวางอืม แล้วก็เนี่ย เอาให้ดูต้นแอปเปิลป้าน้อยทีเนี่ยกำลังออกดอก อยู่ที่นอกชานนะเนี่ยต้นแอปเปิลป้าน้อยกำลังออกดอกต้นน้อยๆเนี่ย จ้ะ นั่นก็เป็นห้องรับแขกป้าน้อย ห้องรับแขกแฟนป้าน้อยนั่งดีดกีตาร์ <laughs> คนแก่เหงาเนาะ จ้ะอืม ป้าน้อยก็ถ่ายให้ดู
Gerade gefilmt?
ป้าน้อยก็ถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนั่นแหละเนาะ อืมนี่ก็เป็นตู้เย็นอาหารป้าน้อยตุนเอาไว้เนาะ ตู้เย็นบ้านป้าน้อย จ้ะ แล้วก็มีอีกตู้นึงอยู่ข้างในห้องเล็กเนี่ยสำหรับห้องเก็บของอ่าป้าน้อยเก็บของกินแล้วก็มีตู้เย็นตู้เฉพาะตู้แข็งเลยที่แช่แข็ง อืม นั่นก็เต็ม ห้องเล็กเก็บของ เก็บพวกเครื่องพวกอะไรพวกเนี้ยแต่ป้าน้อยก็กลับมาจากเมืองไทยเนาะยังไม่ได้จัดไม่ได้อะไรเลยยังเป็นก็ชุกขยะอยู่เลย ป้าน้อยเหนื่อยอืม นี่ก็เป็นแบบตู้เย็นแช่แข็งเนาะ ก็จะแช่อย่างเงี้ยแช่แข็ง แช่พวก ปลาพวกไก่พวก ถ้าปีนี้ป้าน้อยกลับมาแล้วป้าน้อยกินไม่หมดเนี่ย ป้าน้อยก็ต้องเอาไปให้เพื่อนๆทั้งฝูงกินแล้วเนี่ยเพราะมันเยอะเนี่ย ถ้าเอาแช่ไว้นานจัดมันจะนั่นไง อืม ถ้าตุนอย่างเดียวป้าน้อยตุนของกิน เดี๋ยว วันไหนป้าน้อยว่างก่อนป้าน้อยถึงจะเก็บ อืม เหนื่อย ก็ยังไม่ค่อยอยู่ตัวเท่าไหร่ป้าน้อยอ่ะยังเหนื่อยๆอยู่ จ้ะ อืมยังไงก็ หลานทำคลิปอยู่เมืองไทยก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ป้าน้อยกับหลานนะนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ป้าน้อยกับหลานเนาะเดี๋ยวป้าน้อยกลับไปเมืองไทยก็จะได้ มีกำลังใจทำต่อไปและอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าก็ได้เนาะจ้ายังไงก็ เดี๋ยวเจอกันกับป้าน้อยเนาะอีกห้าเดือนกว่าๆเดี๋ยวก็เจอกัน จ้ะ อืมคลิปนี้ป้าน้อยก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ จ้าหวัดดีจ้ะ